ธาวาสพลเรือเอกแห่งอควารอยด์เขาคือพรจากพายุที่จะนำพากองกำลังของอควาฟอร์สไปสู่ยุคสมัยใหม่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง MAXKung SPD กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ครับเราก็จะมาทำคลิปรวมร่างทั้งหมดของธาวาสกัน ซึ่งธาวาสเนี่ยจะมีร่างอะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม Let's go โดยร่างแรกก็จะเป็นผู้มีชัยเหนือพายุธาวาสปรากฏตัวครั้งแรกในแวนการ์ด G ตอนที่ 12 ธาวาสคืออควารอยคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพลเรือเอกแห่งอควารอยและเป็นที่รู้จักกันในฐานะอควารอยรุ่นที่ 554 แม้ว่าธาวาสจะมีพลังที่เหนือกว่าอควารอยคนอื่นๆ แต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธการต่อสู้ในแนวหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเขาเอง นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ธาวาสโดนดูถูกว่าเป็นคนขี้ขลาด จนกระทั่งธาวาสได้เปิดเผยพลังที่แท้จริงออกมาในการต่อสู้ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ทำให้เขาได้รับความเคารพและความไว้วางใจจากผู้อื่นมากขึ้น โดยธาวาสมีรูปร่างเป็นมนุษย์ ใส่เครื่องแบบทหารเรือ มีผมสีฟ้าออกขาว มีดาบสีเขียวเป็นอาวุธประจำตัว และมีเคลพีคู่ใจไว้ขี่เมื่อออกรบอีกด้วย
ดูซะ นี่คือพลังที่ฉันได้รับมา เป็นแสงสว่างที่นำทางให้กับฉัน ผู้มีชัยเหนือพายุธาวาส ไร ไร ผู้มีชัยเหนือพายุธาวาส ไร ผู้ก้าวข้ามพายุธาวาส ฮ่า
มาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างนะครับผมก็ธาวาสเนี่ยก็จะมีกัน 2 ภาคด้วยกันก็คือภาค G กับภาค V มาดูกันที่ภาค G กันก่อนนะครับก็จะเป็นเกรด3 clan Aqua Force เผ่าอควารอย Power 11,000 มี skill auto ที่ช่อง vanguard G Break 2 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นั้น จนจบการต่อสู้ได้รับ critical เพิ่ม 1 และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด0จากมือลงมาป้องกันได้และอีก skill auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ G Unit ของคุณทำการ stride เลือก vanguard 1ใบ จนจบ turn ได้รับความสามารถ auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ unit ของคุณโจมตี vanguard ทำเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 เลือก rear guard คู่แข่ง 3 ใบ คู่แข่งเลือก retire 1ใบจากที่ถูกเลือก เรียกได้ว่าธาวาสเนี่ยนะครับก็เป็นฐาน stride แรกของ Aqua Force นั่นเอง ซึ่งสามารถตัดตัวเล่นของคู่แข่งจากการทำ wave ของเราได้ ในกรณีที่เราไม่ได้ stride แล้วเราเอาธาวาสตีเนี่ยนะครับเราก็จะได้บวกคีและห้ามคู่แข่งการ์ดเกรดศูนย์ด้วย ซึ่งทำให้เป็นการกดดันคู่แข่งได้ดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างครบเครื่องกันเลยล่ะครับ เรามาดูธาวาสภาค V กันต่อ ก็จะเป็นการ์ดเกรด3 clan Aqua Force เผ่าอควารอย power 12,000 มี Gift Accel มี skill active ที่ช่อง vanguard และ rear guard rest rear guard ของเรา1ใบ เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น และ skill auto ที่ช่อง vanguard เมื่อเริ่ม battle phase ถ้ามี rear guard rest อยู่ 3 ใบหรือมากกว่า ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ ค้นหาการ์ดเกรด4ไม่เกิน 1 ใบจากกอง ride การ์ดนั้นลงมาในสภาพ stand สับกองการ์ดและ unit นั้นได้รับ power เพิ่มขึ้น 10,000 และได้บวก 1 จนจบ turn เมื่อจบ turn retire unit นั้น และ ride การ์ดเกรด3จาก soul ในสภาพ rest ก็เรียกได้ว่าเป็นการ stride เทียมนั่นเองนะครับผม ซึ่งจะไป combo กับตัวของแลมบอสที่เป็นเกรด4นั่นเอง และการ ride เป็นเกรด3เมื่อจบ turn เนี่ยก็ทำให้สามารถปั๊ม gift ได้ turn ละ2ใบกันเลยทีเดียว แถมสามารถพังบอร์ดอีกฝ่ายได้อีกด้วย เรียกได้ว่าธาวาส V เนี่ยก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยล่ะครับ งั้นเราไปดูธาวาสร่างต่อไปกันเลย ร่างต่อมาก็จะเป็นผู้บงการพายุคอมมานเดอร์ธาวาสปรากฏตัวครั้งแรกในแวนการ์ด G Geass Crisis ตอนที่ 3 ธาวาสในร่างนี้ คือร่างที่ธาวาสได้เรียกและเปิดฉากความเป็นไปได้ของตัวเองในอนาคตขึ้น ในการต่อสู้ครั้งหนึ่งในตอนที่ธาวาสถึงคราววิกฤตแลมบรอสก็ได้ให้คำแนะนำแก่ธาวาสจึงทำให้ธาวาสมองเห็นภาพของตัวเองในอนาคตอันไกลโพ้นและสามารถเชื่อมโยงกับตัวเองได้ จึงก่อให้เกิดร่างเป็นผู้บงการพายุคอมมานเดอร์ธาวาสพลังของธาวาสในร่างนี้เรียกได้ว่ามีพลังมากพอที่สามารถสร้างทะเลได้เลยทีเดียว โดยการแยกน้ำบางส่วนออกจากร่างกายและแปรเปลี่ยนเป็นน้ำทะเล ดังคำกล่าวที่ว่าน้ำเพียงหยดเดียว มีพลังเทียบเท่ากับร่างกายทั้งหมดของอควารอยในยุคใหม่ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังของธาวาสว่าธาวาสในตอนนี้นั้นมีความแข็งแกร่งและน่าเกรงขามเพียงใด โดยธาวาสร่างนี้มีรูปร่างที่คล้ายเดิม แต่จะดูมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น และเคลพีที่ใช้ขี่จะเป็นเคลพี2หัวแทน
Stride Generation ผู้บงการพายุ คอมมานเดอร์ธาวาส ชะตาของฉัน คือความเป็นไปได้ครั้งใหม่ของธาวาส จะไขว่คว้าชัยชนะเพื่อนำทางไปยังอนาคต Stride Generation ผู้บงการพายุ คอมมานเดอร์ธาวาส Stride Generation ผู้บงการพายุ คอมมานเดอร์ธาวาส
เรามาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างนะครับผมก็ธาวาสในร่างนี้เนี่ยก็จะเป็น G Unit Grade 4 Clan Aqua Force เผ่า Aquaroid มี skill stride และ Active ที่ช่อง Vanguard once per turn หงาย Commander ธาวาสที่คว่ำอยู่ใน G Zone 1ใบ เลือก rear guard ไม่เกิน 1 ใบ จนจบ turn ได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 และได้รับความสามารถ Continue ที่ช่อง rear guard สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ และจนจบ turn ธาวาสได้รับความสามารถ auto ที่ช่อง Vanguard G Break 3 wave 4เท่านั้น เมื่อ unit ของคุณโจมตี Vanguard เลือก rear guard คู่แข่ง3ใบ คู่แข่งเลือก retire rear guard 1ใบที่ถูกเลือกเรียกได้ว่าธาวาสในร่างนี้เป็นร่างที่สามารถเพิ่ม wave ให้ rear guard เราได้ และยังมีการพังบอร์ดคู่แข่งอีกด้วย ก็สามารถใช้เป็น stride เปิดเพื่อแห่คู่แข่งได้นั่นเอง เรียกว่าเป็นการ์ดที่เก่งพอสมควรเลยแหละครับ งั้นเราไปดูธาวาสร่างต่อไปกันเลย ร่างต่อมาก็จะเป็นพายุแห่งความโศกเศร้าเวลิงธาวาสปรากฏตัวครั้งแรกในแวนการ์ด G Next ตอนที่ 7 ธาวาสในร่างนี้คือร่างของธาวาสจากอนาคตอันไกลโพ้นที่สามารถควบคุมพลังจากคลื่นแห่งความโศกเศร้า รวมกับฝนแห่งน้ำตาที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงได้อย่างใจนึก จึงทำให้เกิดเป็นพลังที่สามารถย้อมท้องทะเลไปด้วยความโศกเศร้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งเป็นพลังที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าพลังในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก รูปร่างของธาวาสในร่างนี้นั้นจะมีลักษณะคล้ายเดิม แต่ดาบที่ใช้จะเป็นดาบไฟสีส้ม และยังเปลี่ยนจากการขี่เคลพีมาขี่มังกรอีกด้วย ซึ่งไฮเม่นั้นได้ใช้เวลิงธาวาสแทนสัญลักษณ์แห่งความกล้าที่สามารถก้าวผ่านความโศกเศร้าเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ปรารถนาได้
พายุแห่งความโศกเศร้าเวลิงธาวาส My Generation พายุแห่งความโศกเศร้าเวลิงธาวาส
ก็เรามาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างนะครับผมก็เวลิงธาวาสเนี่ยเป็น G Unit เกรด 4 clan Aqua Force เผ่า Aquaroid มี skill stride และ auto ที่ช่อง vanguard G Break 3 เมื่อ unit นี้โจมตี ต่อจำนวน wave ที่ rear guard โจมตี คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเอง 1 ใบ และ auto ที่ช่อง vanguard G Break 2 wave 3 หรือมากกว่า เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1ต่อจำนวน wave ที่ rear guard โจมตี จนจบการต่อสู้ได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1จากมือลงมาป้องกันได้ เรียกได้ว่ายิ่ง rear guard โจมตีได้เยอะมากเท่าไหร่ พลังของธาวาสก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการ์ดที่สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง แถมยังมีการพังบอร์ดคู่แข่งได้แบบฟรีๆอีกด้วย ทำให้ธาวาสในร่างนี้ก็เป็นร่างที่เรียกว่าค่อนข้างเก่งเลยล่ะครับ งั้นเราไปดูธาวาสร่างสุดท้ายกันเลยครับผม ธาวาสร่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นผู้พิชิตพายุธาวาสปรากฏตัวครั้งแรกในแวนการ์ด GZ ตอนที่ 7 ธาวาสในร่างนี้คือร่างที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพลเรือโทของอควาฟอร์สซึ่งเป็นการประสบความสำเร็จในฐานะผู้บัญชาการที่ได้นำกองทัพไปสู่ชัยชนะในสมรภูมิทางทะเลมากมาย ซึ่งเมลสตอมผู้เป็นพลเรือเอกแห่งอควาฟอร์สก็ได้ไว้วางใจในตัวธาวาสมาก ทั้งยังได้รับคำชมจากเหล่าลูกเรือว่า เป็นบุคคลผู้กล้าหาญที่ยืนหยัดเคียงข้างกองทัพเรือ ในเหตุการณ์ที่ต้องไล่ตามกองกำลังคลื่นสีครามของวาเลออส ธาวาสก็ได้เข้าต่อสู้กับวาเลออสในเรลิก และสามารถเอาชนะวาเลออสได้ ในตอนท้ายของการต่อสู้ที่นองเลือด ชัยชนะของธาวาสได้ตัดโซ่ตรวนโบราณที่ได้พันธนาการกองทัพเรือลง และธาวาสได้สาบานว่าจะนำกองทัพเรือของอควาฟอร์สไปสู่ยุคสมัยใหม่ โดยรูปร่างของธาวาสจะมีรูปร่างคล้ายกับร่างแรก แต่จะดูมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นจากร่างแรกเป็นอย่างมาก และยังดูมีความเป็นผู้นำมากขึ้นอีกด้วย
ทำให้ธาวาสของผมไม่ต้องเดียวดายอีก มาสเตอร์เลออนยังไงก็ต้องขอบคุณคุณ โชคชะตาที่ถูกชี้นำนั้นผมจะเปิดมันออกด้วยตัวเองธาวาสโจมตี Tidal Assault
เรามาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างนะครับ ก็ธาวาสในร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดเกรด3จาก clan Aqua Force เผ่า Aquaroid power 11,000 มี skill auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ G Unit ของคุณทำการ stride เลือกการ์ดไม่เกิน 1 ใบจากบนมือ call ลงช่อง rear guard เลือก rear guard 1ใบ unit นั้นได้รับความสามารถต้านทาน จากนั้นถ้า rear guard ที่เลือกมีความสามารถ wave unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ และอีก skill auto ที่ช่อง rear guard once per turn G Break 2 wave 1หรือ 4 เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี counter blast 1 stand ตัวเองก็เรียกได้ว่าธาวาร่างนี้เนี่ยก็สามารถนำมาเป็นฐาน stride หรือว่านำมาเป็น rear guard เพื่อเอามาปั่น wave ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการ์ดที่มีความสามารถครบเครื่องและมีความเก่งในตัวเองนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เรามาพูดถึงตัว combo กับธาวาสอย่างแลมบอสกันดีกว่า นายพลทหารเรือไหมสวรรค์แลมบอสปรากฏตัวครั้งแรกในแวนการ์ดจีตอนที่ 11 แลมบอสเป็นพลเรือตรีแห่งอควาฟอร์สมีบรรดาศักดิ์เป็นนายพลทหารเรือไหมสวรรค์และยังเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงจากอนาคตที่จะนำพาชัยชนะมาให้มากมาย แลมบอสเป็นอควารอยของรุ่นที่ 1822 ซึ่งห่างจากธาวาสที่อยู่รุ่น 554 เป็นอย่างมาก อีกทั้งอาวุธของเขายังใช้พลังงานน้ำบริสุทธิ์จำนวนมหาศาล ซึ่งไม่มีใครเทียบได้ในยุคปัจจุบัน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าแลมบอสคือผู้ที่มาจากอนาคตอย่างแท้จริง วลีโปรดของแลมบอสคือ ความยุติธรรมไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งรูปร่างของแลมบอสจะมีลักษณะเป็นมนุษย์ ผิวสีซีด มีดาบสีฟ้าเป็นอาวุธประจำตัว ที่สามารถใช้พลังงานจากน้ำบริสุทธิ์ได้
แต่นายที่ทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวฉันก็ต้องตอบแทนให้มันคู่ควร นายพลทหารเรือไหมสวรรค์แลมบรัส Strike Generation นายพลทหารเรือไหมสวรรค์แลมบรัสรวมความรู้สึกของทุกคนเป็นหนึ่ง เพื่อพิฆาตศัตรู
โอเค เรามาดูกันที่ตัวการ์ดกันบ้างนะครับผมก็แลมบอสเนี่ยจะมี 2 ภาคด้วยกันคือภาค G กับภาค V เหมือนของธาวาสเลย มาดูกันที่ภาค G กันก่อนนะครับแลมบอสจะเป็น G Unit Grade 4 Clan Aqua Force เผ่า Aquaroid มีสกิล stride และ auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นั้นหงายแลมบอสที่คว่ำอยู่ใน G Zone 1ใบ เลือก stand rear guard ไม่เกิน 2 ใบ ถ้ามีการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G Zone 2 ใบหรือมากกว่า การ์ดที่ stand ด้วยความสามารถนี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn เรียกได้ว่าแลมบอสเนี่ยเป็น G Unit ใบแรกของ Aqua Force นะครับที่สามารถทำให้ rear guard เรา stand ได้นั่นเองทำให้มี wave เพิ่มแล้วก็สามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงเพราะมีการบวกพลังให้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าแลมบอสเนี่ยนะครับก็เป็นการ์ดเกรด 4 ของ Aqua Force ที่เก่งเป็นลำดับต้นๆเลยนั่นเอง เรามาดูกันที่ภาค V กันบ้างนะครับ ก็แลมบอสจะเป็น normal unit grade 4 Clan Aqua Force เผ่า Aquaroid power 15,000 มีสกิล continue จากมือ ถ้า vanguard ติดชื่อธาวาสเกรดจะลดลง 1 และมีสกิล auto ที่ช่อง vanguard เมื่อลงสนามเลือก rear guard กี่ใบก็ได้ stand unit เหล่านั้น และ auto ที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1 soul blast 1เลือกแถวแนวตั้ง 1 แถว stand rear guard ทั้งหมดในแถวแนวตั้งนั้น ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า rear guard ที่ stand นั้นได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000จนจบ turn เรียกได้ว่าแลมบอสเป็นการ์ดเกรด4ใบแรกและใบเดียวของ Aqua Force ภาค V นั่นเอง ซึ่งสามารถปั่น wave ได้ และยัง stand rear guard ที่ใช้เป็น cost ในการ jump ride จากสกิลธาวาสทำให้เราไม่เสีย rear guard ฟรีนั่นเอง สุดท้ายเรามาดูคนใช้อย่างไฮเม่กันบ้างนะครับผม หรือชื่อจริงก็คือไฮเม่อาคารัสไฮเม่คือผู้ใช้ Aqua Force มีร่างอวตารคือธาวาสไฮเม่จะมีผมสีฟ้าออกขาวซึ่งเหมือนกับธาวาสและมีตาสีเหลือง เป็นคนเปิดเผย และพร้อมที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ชอบความสนุกสนานและยังเก่งในการอ่านใจผู้อื่นอีกด้วยทำให้เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และเป็นคนเจ้าชู้พอสมควร
แล้วนั่นใครนะ
ฉันชื่อไฮเมอัลคาราสซินจอริตาชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
โทโกฮะ
คู่แท้ของฉันเราพบกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ฮะ
ส่วนครั้งแรกนั้นคือในความฝันงดงามจริงๆนี่สิกุลสตรีสีญี่ปุ่นอยากจะมาร่วมผจญภัยแห่งรักไปกับฉันไหม
คราวนี้หลีสาวซะงั้น
ขอโทษนะคะคือฉันกำลังทำงาน
ฉันเกิดมาเพื่อพบกับเธอเลยนะที่เรามาพบกันที่นี่ก็คือพรหมลิขิตใช่แล้วคนเราไม่ควรจะฝืนความเจ้าอายเลยเลยเลยอะไรเนี่ย เยอะๆๆๆไม่ล้ม ขอมอบดอกไม้นี้ให้เธอ
ช่อแอปเปิลเคลือบน้ำตาล
ดีแล้วล่ะได้เห็นเธอยิ้มด้วยถูกไหมฮะพวกเราอาจจะผูกพันกันด้วยด้ายแดงแห่งโชคชะตาก็ได้
ฮะ ทำแบบนี้เพราะอยากให้ฉันไขว้เขวสิท่าแต่ว่ามันไม่ได้ผลหรอกนะ
เออนี่ฉันจริงจังมากเลยนะ
เงียบไปเลยโจตี
ขอมอบชัยชนะในวันนี้ให้เธอนะถูกไหมฮะปิ๊ว
เอ้ย
ซึ่งไฮเม่เป็นคนสเปนโดยกำเนิด ทำให้ต้องใช้คำศัพท์จากภาษาสเปนในการพูดคุยอยู่บ่อยครั้ง และมีปัญหาในการพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่บ้าง มีคำพูดติดปากคือ
แบบนี้สิ ถึงใจ แบบนี้สิ ถึงใจ แบบนี้สิ ถึงใจ
และมีคำพูดตอนเปิด stride คือ
Generation Zone Release มุ่งหน้าไป เส้นทางเดินเรือที่นำทางให้ชะตาของฉัน Stride Generation
จริงๆ แล้วไฮเม่นั้นเป็นเด็กกำพร้า และเติบโตขึ้นมาในสถานสงเคราะห์เด็กภายใต้การดูแลของเอมิลิโอ ซึ่งเป็นผู้ที่มอบธาวาสให้แก่ไฮเม่และยังเป็นคนที่สอนให้ไฮเม่เล่นแวนการ์ดนั่นเอง ในแวนการ์ด G Geass Crisis ตอนที่ 2 ได้มีการเปิดเผยว่าเอมิลิโอได้รับธาวาสมาจากคนแปลกหน้าที่ถูกคลื่นซัดมาบนชายฝั่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของชนเผ่าโซริวทำให้ไฮเม่รู้สึกขอบคุณและเคารพในตัวของมาสเตอร์เลออนเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำการปลดปล่อยอควาฟอร์สออกมา ดังนั้นธาวาสจึงถือได้ว่าเป็นการ์ดที่ล้ำค่าและสำคัญที่สุดในชีวิตของไฮเม่นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรวมร่างของธาวาสถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมสงสัยหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรกันนั้นก็รอติดตามกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน